คือถ้าป้าตดผมได้กลิ่นตดป้าก่อนอะ
โอ้ป้ายังไม่ตดหรอก
น้องสาว
จะเอายังไงอะคะ
เฮ้ยจะเอายังไงขอโทษครับขอโทษ สวัสดีวัยรุ่นอเมริกานะครับผม FLINK FLINK อยู่กับพี่เมย์ด้วยโย่ วันนี้เราอยู่กับพี่ก่อด้วยโย่ เราอยู่ที่ไหนครับพี่ก่อครับ
อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลบางยะแพรกจังหวัดสมุทรสาครนี่เรามาดูพื้นที่ปลูกป่าที่ทางโครงการเราปลูกมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ดถึงปัจจุบันปีนี้เป็นปีที่แปดแล้ว
ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าสิ่งที่เขาสร้างกันไว้เมื่อสักแปดปีที่แล้วเนี่ยมันจะมีอะไรกันบ้างนะไป
สวัสดีครับเชิญครับ
สวัสดีครับเฟิร์สเองครับณัฐวลิต
เฮ้ยขอบคุณเจ้าของโครงการนะครับพี่นัทพาเรามาอีกแล้วทุกคน
มีรองเท้าไม่มีคน
นี่เหรอรองเท้าไปไหนอะ
เขาบอกว่าลงไปทางเนี้ย
แล้วนี่ไงรอยเท้านี่ไงตามแกะรอยเท้าไปยันนู้น
อัดไกลพ้นเขาถีบกระดานไปเอ่อเนื่องจากว่ามันเป็นหัวแหลมคลื่นลมก็แรงก็จะทำให้มันอ่ะต้นไม้ที่ปลูกไว้ตายหมดวิธีการปลูกจริงๆต้องปลูกไล่จากด้านในออกมาด้านนอกเพื่อให้พื้นที่ดินข้างในแข็งแข็งแรงก่อนแล้วก็ support ไม้ไผ่หมดนั่นแหละ
อันนี้คือแบบที่เขาคุยกันครั้งก่อนคือเขาบอกว่าจะมีแบบยั่งยืนกับแบบชั่วคราวแบบชั่วคราวคือจะใช้ไม้ไผ่แต่ถ้าแบบยั่งยืนคือจะเอาไม้ไผ่ผสมกับต้นไม้ไปด้วยเพื่อให้โตกันระยะไกลทีมงาน เอ็ม ที วี อีกแล้วหรอ
ค่ะ
ที เอ็น เอ็น ชื่ออะไรคะ
ชื่อใบปอค่ะ
ใบตองอีกแล้วว่า ผมลองถีบได้ไหม <laughs> ใจเย็นนะ
ก็อันนี้จะเป็นพื้นที่ที่เราปลูกป่าชายเลนเมื่อปีที่แล้วนะครับ
ฝีมือพี่เลย
ฝีมือชาวบ้านครับแต่ว่าโซนนี้อัตรารอดมันจะน้อยหน่อยเขาเรียกว่าเป็นพื้นที่หัวแหลมจะเป็นจุดที่รับคลื่นลม
น้ำน้ำซัดจากตรงนี้ก่อนเขาบอกว่าถ้าให้มันมั่นคงต้องปลูกจากข้างในขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ครับตามการเซตตัวของตะกอนดินตะกอนเลน
อ่าแต่อันนี้คือเราได้รับภารกิจก็คือเขาให้แค่ตรงข้างหน้าก่อนมันก็เลยทำให้ยากเย็นแสนเข็ญผมเห็นปลาตีนแวบๆเขาเรียกว่าปลาสะเทือนน้ำสะเทือนบกทุกคน คิดถึงป้านีจังเลยอ่ะ ไม่เจอ เฮ้ย ไม่เจอป้านีนานมากเลยป้านี จ้าด้วย <laughs> ป้านีบอกใครวะ <laughs> เดี๋ยวเจอกันครับป้านีครับงงงงงป้านีบอกใครวะ
ป้านีก็เนียนนะเหมือนรู้จักเลย
ป้านีใช่ไหม
สงสัยไม่ใช่นะคะ
เฮ้ยไม่คิดถึงหลานเหรอ
คิดถึง
เออเจอกันนานกอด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 โอ้ยไม่เจอกันนาน
สถานีเป็นอะไรนะเรียกไม่ถูก
สะพานควาย
นะวิถีชีวิตชุมชนนาเกลือนะเวลาถึงคราวทำเกลือก็ทำเกลือหน้าฝนทำไม่ได้ก็หันมาทำสปาก็ขออารมณ์มาก
ผสมกับสาหร่ายใช่ไหมรสสาหร่ายปะ สตรอเบอรี่ อันนี้วานิลา
ค่ะอันนี้เป็น ว่าทำอ่ะตั้งยี่สิบเจ็ดแล้วอ่ะ
โอ้ อายุยี่สิบเจ็ดอยู่เลยครับโอ้แข็งแรงแท้
อยู่มาทุกวันนี้ก็ดีแล้วนะไม่ตายหรอกแฟนตาย
เฮ้ยสุขภาพดี
แฟนเป็นโคหิตเอ้ยเป็น
โคหิต
โควิด
แฟนเป็นโคหิตโอ้ยแม่ไม้ด้วยโอ้ยแม่ไม้
เริ่มลงทำนะครับพฤศจิกาจนถึงเมษาก็
แล้วธันวาครับ
ธันวาก็เริ่ม
คริสต์มาส คริสต์มาสที่ผมชอบนะต้นคริสต์มาส ได้อ่างเปาด้วย เฮ้ยคนละหน้ากันอันนี้อะไรรูหนูครับ
ช่องน้ำค่ะ
ช่องน้ำ
มาใช่รูหนูเดี๋ยวก่อน
ผมเหยียบได้ไหม
ได้เหยียบได้
เหยียบได้นะ
ลื่นนะคะ
อ๋อลื่นได้
ลื่นได้ตกไปแล้วแช่ความเค็ม
เรียบร้อย
ไม่ได้นะคะ
ความเค็มของขาฮัลโหล
จะทำนาเกลือก็ต้องวิทน้ำจากน้ำทะเลน้ำทะเลจะส่งมาจากล่องส่งก่อนจะเป็นน้ำแก่เราต้องเอามา
น้ำหนุ่มก่อน
อ่าน้ำหนุ่มก่อนเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยก็คือว่าตากน้ำให้เสร็จนะตากน้ำให้ได้ดีกีนะคะก็ประมาณสองวันเนี้ยมันก็จะตกไปผลึก
สรุปมันกี่ขั้นตอนครับอ่ะ
โอ้หลายขั้นตอนเลย
หาปลาเหรอ
โอ้โหอันนี้มันอันนี้มันเกลือปลายปีแล้วนะคะ
เกลือปลายปี
อ่ามันจะไม่ขาวเหมือนต้นปี
ไม่เป็นไร
จะขาวมาก
มันมีนะมันจะมีที่ดินที่อะไรลงมาแล้วน้ำมันจะไม่ใสเหมือนที่แรก
อืมโอเคโอเคโอเค
กินได้เลยไหมป้า
ได้ลองชิมได้ได้
เฮ้ย
เกลือไม่หวานนะคะ
พยาธิ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะ
โอ้ยเกลือแท้ เค็มทุกเม็ด
ไม่เป็นไร
วู้ฮู้ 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 วู้ฮู้
ที่ฉางเกลือที่เก็บหิมะค่ะ
เฮ้ยหิมะดีมโบตอนแรกจะมีคิดว่าเฮ้ยมันจะมีกลิ่นเค็มอบไหมอะไรไหมไม่มีเลยนะไม่มีกลิ่นอะไรเลย คือถ้าป้าตดผมได้กลิ่นตดป้าก่อนอะ จริงเหรอโอเค
ตดเป็นเวลาค่ะ
ตดเป็น โอ้ยตอนลื่นพ่อแก้วแม่แก้วลอยมาเลยโอ้ยเกลือทิ่มขา ป้าเกลือได้ลงโทษผมแล้วสมมติไม่รู้จะไปไหนเงี้ยมาปูเสื่อนอนที่นี่ยังได้เลยคือกลิ่นอะไรไม่มีเลยเหมือนเป็นบ้านปกติแล้วก็เอาตรงอากาศโล่งด้วยตอนคืนหิวก็ จกเกลือกินข้างๆก็ได้
อ๋อหมักไปเลย
จะทำกี่ทีอะหยิบมาได้เรื่อยๆ
คุณก็ไปพูดเครื่องแกงอยู่เรื่อยจ้ะอันนี้มันสมุนไพร
อันนี้มีส่วนผสมของมะเขือเทศมะเขือยาว ถั่วฝักยาวพริกแล้วก็กุ้งแห้งนะฮะแล้วก็มะละกอนวดนวดตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละเออดีดีดีแล้วก็ล้างให้เราอย่างงี้แล้วก็โอ้นวดดีนวดชอบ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 มีคนนวดให้เห็นความต่างปะ ดูออกไหม
ไม่เห็นอ่ะ
อันนี้คือทำอันนี้ไม่ได้ทำพี่ก่อยังมาชมเลยบอกว่ามือข้างนี้ผมเนี่ยขาวมากซึ่งป้าเขาขัดให้ข้างนี้เออ <laughs> จบแล้วจบแล้ว ผมมานี่แฟนคลับร้องหาเต็มเลย น้ำอะไรคะเก๊กฮวย
ครูค่ะครูอัญชัน
ไอ้ลูกนี้เหรอ
อันนั้นลำแพนค่ะ
อ๋ออันนี้ลำแพน
ค่ะ
อันนี้ลำปางทำไมรสชาติเหมือนน้ำบ๊วย
ใช่เพราะว่าเขาเปรี้ยว
ใบครู
ต้มออกมาแล้วน้ำจะเป็นสีนี้ จะออกหวานนิดๆไม่หวานมาก
อันนี้เหมือนน้ำใบบัวไอ้ที่หลังจากนวดมาแล้วเขาก็จะให้มา
น้ำมะตูม
เออน้ำมะตูม ห่าน ทุเรียนไม่ได้กลิ่นแล้วกลิ่นหายไปแล้วแล้วก็จะเบาๆอันนี้คือยังไม่เผาร้อยมันแห้ง
ตากแห้งไว้ยังไม่ได้เผา
อ๋ออันนั้นตากแห้งอันนี้คือเผาแล้วเผาเป็นพันองศาเสร็จปุ๊บมันก็จะเกิดรูพรุนอย่างนี้ไอ้รูพรุนอย่างนี้เขาก็จะไปเก็บกลิ่นกลิ่นเหม็นเปรี้ยวกลิ่นอะไรก็ได้
ก็จะใช้งานได้สะดวกขึ้น
ใส่ในนี้เหรอ
ใส่ถุง
อ๋อใส่ถุงนี้แล้วก็ใส่ไว้อย่างนี้ ใบกงกลางเหรอ
ใช่ ชุบแป้งทอดได้ด้วยนะ
หาทุบทั่วไปไม่ได้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
เป็นไงบ้างอะ
ลองกินดูสิ อร่อย
กรอบ
ใช่เป็นอาหารท้องถิ่นจริงๆอ่ะ ที่ที่อื่นไม่มีให้กินอ่ะ
อันนี้อะไรนะ
ใบชะครามพี่เขาบอกว่ามันขึ้นเฉพาะข้างๆนาเกลือเฉพาะน้ำเค็มเท่านั้นนะจ๊ะถึงจะได้กิน
น้ำเค็มคือห้ามไปเด็ดตามพื้นที่อะไรนะ
ห้ามล่า
ห้ามล่าอาณานิคม
ไม่ใช่
ห้ามไปเด็ด
ป่าชายเลน
ห้ามไปเด็ดผิดกฎหมาย
ผิดผิดโดนจับนะ
โดนจับด้วย
เฉียดไปแล้วเฉียดไป
อันนี้อันนี้ป้าคือเสี่ยงคุกมาครับ
ในหลังบ้าน
อ๋อหลังบ้านเอามาปลูกเอง
ปลูกไว้
ตีสองตีสามเนี่ยไปแอบอยู่ในป่าชายเลน
ต้นต้นลำแพงก็ปลูกเองอยู่หลังบ้าน
สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่ เขตป่าชายเลน
หากล้องวงจรปิดก่อนค่ะ
ตรงนี้ตรงนี้เราต้องเดินอ้อม
อ้อมนิดนึงอ้อมนิดนึงอ้อมนิดนึง
ไม่รู้
เราก็มองก่อนว่ามีใครไหมทำไมมีแล้วก็
เลี่ยงทางกล้องด้วย
อืมเลี่ยงเลี่ยงหน่อยแล้วก็หันหลังเราอย่าเราอย่าหันหน้าเด็ดค่ะเราหันหลังแล้วก็เอื้อมมือไปเด็ดเขาไม่เห็น
เอาผ้าห่มไปตอนกลางคืนศูนย์แปดเจ็ดสามศูนย์ศูนย์สองสี่ศูนย์ศูนย์นะครับพลวีอาหารเสี่ยงคุกเนี่ยคอนเสิร์ตแฟน
ยอดแล้วนี่ใบที่สอง
อ๋อ
เขาจะอ่อนนะ
แล้วใบที่หนึ่งอะไร
ใบที่หนึ่งอันนี้ไม่ได้ยอดไม่เอา
อ๋ออันนี้คือใบที่หนึ่ง
อ่าที่เราทานเนี่ยเราทานอันนี้
อืมเอาไปทอด
ใช่เอาไปตัดกลางๆไม่เอาแข็ง
อืม
เนี่ยตรงกลางใช่เนี่ยเนี่ยต้นเต็มเลยเห็นไหม
ที่ต้มน้ำเมื่อกี้
อ๋อที่พี่ต้มน้ำเมื่อกี้
แต่นี่มันอ่อนอยู่นะ
นี่ไงไอ้เมื่อกี้ไงที่ขนขนนะชื่ออะไรนะครับอ่ะ สถานที่ต่อไปที่เรามาถึงกันนั่นก็คือคาเฟ่เดอะเรกท่าจีนนะครับซึ่งก็จะมีติดเมืองกับจังหวัดสมุทร
สงคราม
สงคราม สมุทรสงครามสาคร
สาสาคร
ฮัลโหลเชี่ยเชี่ยนี่หวังเซาซื่อ กินอะไรอ่ะ ขายด้วยเหรอ
ไม่
ไม่ขายไม่ให้กินด้วยขอบคุณมากเลยค่ะพี่สนใจกินบัวลอยไหมครับเจ้าของร้านไม่แบ่งผมด้วยแหละ <laughs> ไปไหนแล้วพี่ เอาพาเที่ยวเดินหนีแล้วโห คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ตุ๊กค่ะ
พี่ตุ๊กติ๊กเหรอพี่ก็ไม่แก้ให้ผมจริง โอ้ยตรงนี้สวยจังเลยอันนี้อะไรลำไยเหรอ <laughs> เป็นลูกเลย สวัสดีค่ะ อ่ะพี่เดินแบบแคทวอล์กให้ผมหน่อยมาตรงนี้พี่เห็นเส้นไม้นี่ไหม
เห็นโอเค
เดินไม่ตรงผมตบนะ <laughs> ยุบหนอพองพี่เดินตรงๆ โอเคเดี๋ยวไปต่อครับที่ต่อไปแหล่งเรียนรู้ศูนย์วัฒนธรรมการต่ออู่เรือสวัสดีพี่ป้านะอากล้วยทอดทุกท่านนะครับ
สวัสดีจ้า
เรามาทอดกล้วยกันเหรอ เมื่อกี้ผมเปิดประตูมานี่อะไรนะกล้วยทอดพระเจ้าช่วยช่วยทอดกล้วย
ที่นี่คือบางยะแพรกครับ
บางยะแพรกสมุทร
สาคร ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ต้นไม้ใครวะเนี่ยบังกระเป๋าใครวะเนี่ยอย่าหยิบเลย
กระเป๋าค่อย
กระเป๋าค่อยผมจะ น่ารักน่ารักใช้กระดาษใส่ถุงละน้องสาว น้องมุลดามาโยนให้มุลดีพูดอ่ะ มุลดีจะพูดให้เราไหมอ่ะ เอาไม่คุยด้วยแล้วเนี่ย
จะเอายังไงอะคะ
เฮ้ยจะเอายังไงขอโทษครับขอโทษอย่าต่อยผม
อันนี้ไม่มีคนทำเลี้ยงเลยต้องมาหาอาชีพนี้
อ่าก็คือขัดเรือ
อ่าขัดเรือต่อทำเรือเลย
โอ้ยเป็นช่างตั้งแต่
เป็นช่างตั้งแต่อายุ หกสิบ
หกสิบ โอ้ยถึงว่ายังเป็นน้องสาวอยู่ เออ อันนี้ใช้เวลาทำกี่กี่วันครับถ้าเรือลำหนึ่ง
เดือนหนึ่งครับลำนี้มันจะพิเศษกว่าลำอื่นคือเราเซ็ต เซ็ตให้เขาไปทำเรือบังคับ
เนี่ยเหรอ
อ่า
หรอ
อ่า วางเครื่องให้แล้ว ลำเล็กวันนี้ก็ห้าพันขึ้นไป
ห้าพันขึ้นไปอันนี้หมื่นหนึ่ง
ชอบอันนี้
ทำไม
สวยพอดี ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไป
เรียกน้องกล้วยทอดดีกว่า กล้วยทอดจ๋า เขาขุดกันคอกแขกคอกแขกนี่นี่นี่คอกแขกคอกแขกคอกแขกเหมือนโกดผัว
ผัวไม่มีที่โกน
เฮ้ยรู้แล้วนะ
รุ่นนี้ปลดเกษียณผัวไปหมด
ปลดเกษียณแล้ว
จะมียักษ์ออกมาค่ะ
มันจะตะเกียง ไอ้นี่
ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะ บ๊ายบาย
กดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ
เออน่ารักจังเลยอ่ะ
จะเดินเที่ยวป่าชายเลน จะพาดูปลาตีนแล้วก็จะมีปลาจุ่มพวด
จำปุ่มปุ่มปุ่ม
จุ่มพวดเขาจะเป็นคล้ายๆปลาตีนอ่ะนะแต่ตัวเขาจะใหญ่แล้วเขาจะไปเร็วมากแล้วก็จะมีพวกนก นกมั่ง
เอ๋งเอ๋งเอ๋ง
ไม่มีเก้งเอ๋ง
ปลาจุ่มพวดนี่อร่อยเหรอ
อร่อยอร่อย
แต่ตอนนี้คือเก็บไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
อีกแล้วเหรอ
อนุรักษ์
อันนี้เด็ดไม่ได้อีกแล้วเหรอ
เด็ดไม่ได้
ทำไมป้าแนะนำผมแต่เรื่องที่เสี่ยงคุกจังเลยอ่ะ
ต้องเข้าใจว่าตอนสมัยก่อนอ่ะนะอะไรก็ได้แต่เดี๋ยวนี้คือเธออนุรักษ์เขาเข้ามาแล้วคือเราจะไปไอ้นี่เขาไม่ได้
เขาต้องอนุรักษ์ต่อมหาสารคาม
ชะคาม
อ๋อชะคามๆเด็ดอ่อนงี้
จะเด็ดอย่างนี้อ่อน อ่า
ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะแล้วมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้าดูว่าเราจะไปไหนกันบ๊ายบาย ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมฝากกดกระดิ่งแล้วก็อะไรนะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะ
อย่าลืมกด subscribe ด้วย
เอ้ยทุย
เด็ด